คราวนี้มาถึงคุณเจบ้างดีกว่าซึ่งคุณโสพลเองก็เป็นคนแนะนำให้คุณเจรู้จักกับบิม
ครับวันนี้ผมเลยภาคภูมิใจด้วยนะครับเป็นภาคต่อก็คือตอนช่วงที่ผมดีจากบิมครับ
ครับ
คือปกติแล้วทุกอาทิตย์คุณเจกับผมครับพร้อมกับลูกๆเนี่ยเราจะไปเล่นบาสเกตบอลด้วยกันนะครับซึ่งจากเดิมก็เล่นมาได้นิดนึงก็เล่นไม่ไหวแล้วครับก็ไปวิ่งตามลูกหรืออะไรอย่างนั้นครับ
อืม ตามลูกนะฮะ
ก็คุณเจหายไปกลับไปอเมริกา ผมก็มารู้จักบิมซึ่งในก่อนช่วงนั้นเนี่ยตลอด2ปีเล่นบาสเกตบอลไม่ได้ได้แต่วิ่งอยู่ข้างสนามคอยเป่านกหวีดให้เขา คุณเจกลับมาถึงเห็นผมเล่นบาสเกตบอลคุณเจถามว่าเฮ้ยคุณไปทำอะไรมา
อ่า
ผมบอกคุณเจอยากรู้จริงๆเหรอ ก็เลยเล่าเรื่องบิมให้ฟัง
อ่า
นะฮะ คุณเจก็เลยผมตอนนั้นน่ะผมเข้าใจว่าคือคุณเจเนี่ยเขาก็มีปัญหาอะไรของเขาซึ่งเราไม่ได้ไปคลุกคลีไปใกล้ชิดอะไรมากมาย
ในฝากถามคุณเจหน่อยคุณเจเป็นอะไรมาก่อนครับ
Please excuse me. I've been in Thailand for a long time, but my jobs take me away from Thailand quite often, so I do not speak Thai very well.
But you understand Thai
ครับ ชัวร์ครับ
Sure.
คือเขาเข้าใจภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เมียไทย ห้ามนินทา
ผมจะคุยกับเขาเป็นภาษาไทยนะฮะ เห็นไหม
ห้ามนินทานะครับ
เพราะฉะนั้นเราอย่าแซวเขานะเขาเข้าใจนะฮะ <laughs> คุณเจมีอาการอะไรครับ
ครับครับครับ Well, I had four big problems.
เขาจะมีปัญหาใหญ่ๆอยู่4อย่างนะฮะ
มี
The one that was really problematic is I had also many allergies to dust and to mold.
อือฮึ คือจะแพ้ฝุ่นนะครับแล้วก็แพ้อะไรนะเชื้อรานะฮะอ่าฮะ
เชื้อ
And these allergies, it blocked up my sinuses. I couldn't breathe. I always had a headache. I ไม่เอาทำอะไรเลย
ไม่ทำงานแล้ว นอนดีกว่าคือเวลาที่ปวดเป็นแพ้ฝุ่นหรือแพ้เชื้อราอย่างที่บอกนี่ก็จะปวดเป็นไซนัส
หนักไปถึงไซนัส
เป็นไซนัสเสร็จปุ๊บก็จะปวดจนไม่ไปทำงานละอ่ะ
ไปไซนัสอักเสบเลย ครับ
แหมผมก็แปลบ้านๆนะคุณโสพลคุณต้องช่วยผมด้วยนะ
ก็ช่วยกัน
<laughs> เดี๋ยวอาจารย์ช่วยอาจารย์พิเชษช่วยด้วยนะฮะ
And the allergies also made my eyes so I couldn't quite see so well. I don't know what the connection is, but I know that when my allergies are bad, I can't watch the television to see and read the titles.
อืม
So this concerned me a lot.
อืมฮึอืมฮึอันนี้หนักเลยนะฮะอาจารย์คือ
พอมีอาการแพ้ปุ๊บตาก็พร่ามองไม่เห็นก็เลยรู้สึก
พลา มองทีวีนี่อ่านไม่ออกเลยนะฮะ
ก็กังวลเริ่มกังวลครับ
ครับ
And like Kun So was saying, I like to be with my son.
อื ม
He's 14 years old, and I'm 58.
อืม
Again.
เออเริ่มไม่แน่ใจเรื่องอายุนะฮะบอกลูกชายอายุ14ตัวเองเท่าไหร่นะฮะ
28.
58.
อ่า
And so
58
on Sundays we'd play, and I had a hard time. I could keep up, but by the end of the afternoon, I would need to sleep for 3 or 4 hours to start to recover.
อือหือ
Oh, ไม่มีแรง Oh, เจ็บ โอ้ย
คือเวลาไปเล่นกีฬาใช่ไหมฮะ
ครับ
ตอนอยู่ในสนามเห็นพวกหนุ่มฮะ teenager เขาวิ่งพอเจนี่ก็ไม่ยอมแพ้ครับ
ฮึด
เฮ้ย
ใจสู้ใจสู้
ใช่ครับแต่พอกลับบ้านผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมาสารภาพทีแรกนึกว่าแน่กว่าผมอ๋อ
อ่า
กลับไปก็
And then it took me 4 or 5 days before I could get my energy back. First day, oh,
อ๋ อ
I can't do anything.
พักฟื้นถึง4 ถึง 5 วันนะฮะ
Second day, oh, a little bit better. Third day, okay.
เออ better
5 days, ready to play basketball again.
อ๋อคือวงจรมันก็จะกลับมาอีกถึงวันที่5ก็จะต้องกลับมาเล่นบาสเกตบอล
กำลังจะดี
กำลังจะดีขึ้นนะฮะ
ไปเหนื่อยอีกแล้ว
ไม่เลิกเล่นบาสเกตบอลไปเลยเหรอครับ
Oh, I want to be close to my child.
ที่สนาม สาวๆเยอะ
<laughs> มีแซวกันเองแล้ว
When you have teenagers, you want to be with them as much as you can so that you make connections with your children.
อืม
So here was a way for me to make my connection with my son.
อืมอืมอืม
So I had to keep up. But it also, I heard the others talking about knees. Well, when I play basketball, my knees get bad.
อืม
And even when I don't play basketball, my knees are bad.
This is the second problem.
This is actually the third problem.
The third problem. อ่าฮะอ่าฮะ
Okay, because my knees, I go up the steps, 2 or 3 different flights from first floor to third floor. <gasps> Oh,
<laughs> คือเขาจะมีอาการเรื่องของการเจ็บเข่านะครับเวลาจะเดินเหินเนี่ยก็จะลำบากใช้เวลาในการเดินขึ้นเดินลงเนี่ยจะทรมานมากอ่าฮะ
it.
อาจารย์ครับคุณต้นครับในช่วงนี้ let me add a little bit คือตรงจุดนี้เนี่ยอยากจะเสริมนิดหนึ่งนะครับคือทำไมคุณเจอายุ58 แล้วเนี่ยก็ยังพยายามจะเล่นบาสเกตบอลเพราะโดยหน้าที่เนี่ย
อ๋อ ครับ
คุณเจไม่ค่อยได้อยู่กับลูกไม่ค่อยมีโอกาสเหมือนพวกเรานะครับนานๆก็ต้องเดินทางเพราะฉะนั้นบาสเกตบอลเนี่ยเลยเหมือนกับเป็นตัวเชื่อมระหว่างคุณเจกับลูก
ครับ
รวมแบบของเราด้วยทำให้
คือที่เมื่อกี้ผมแซวว่าทำไมไม่เลิกเล่นบาสเกตบอลแกก็บอกว่าในแง่ของการที่จะ
ครับ
มีความสัมพันธ์กับลูกๆเนี่ยแกใช้บาสเกตบอลในการที่จะทำกิจกรรมซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งดีนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ควรละเลยสิ่งเหล่านี้
ครับทำให้ใกล้ชิดครับ ครับครับ จริงๆแล้วคุณเจเนี่ยเป็น Family Man นะครับที่ผมพูดเมื่อกี้คือล้อเล่น
อืม ครับ
ถึงแม้จะ
อาจารย์
เล่น1วันต้องพักฟื้น5วันก็ตาม
ใช่นะ
ก็แลกยอมแลก
อ่าฮะ
ใช่ ใช่
and then
And as I was saying, going from the first floor to the third floor, it felt like I had been running 10 kilos
อืม
because my knees, they just hurt so much.
อืม
And when I walk down, then it feels like some man, little man is in my knee going ding, ding, ding. Oh, so
เจ็บ
อ่ะ
เจ็บมาก
ครับ
เจ็บมากใช่
เดินขึ้นบันไดทีหนึ่งเนี่ยนะครับเดินขึ้นแค่2 ชั้นเหมือนกับวิ่งมา10กิโล
มันก็วิ่งมา10 กิโล
ตอนเดินลงมาเนี่ยก็เหมือนกับมีใครตัวเล็กๆอยู่ข้างในคอยเอาค้อนเล็กๆตีป้องป๊อกป๊อกนะฮะ
อืม
yes
อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นล่ะครับทำไมคุณโสพลบอกว่าบิม
Oh, Kun So said, well, here's some things that can help.
อือหือ
Help with general health. And it can help with inflammation. It can help with things that are bad in your body. So I know, oh, I want these bad things
อือหือ
to go away. I want something that will help me get stronger and be able to be with my son and be happy with my family and still do my work.
ครับ อือฮึอือฮึคือที่สาเหตุที่ของคุณเจเป็นไม่ว่าจะเป็นแพ้ฝุ่น เจ็บหัวเข่าตรงนี้นี่เป็นอาการทั่วๆไปของคนในวัยนี้หรือเปล่าฮะอาจารย์ครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็การแพ้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมอะนะฮะ
ครับ ก็เป็นภูมิแพ้เนี่ยแน่นอนละครับเรื่องฝุ่นเรื่องของ
ใช่ค่ะ อือฮึ
อากาศเรื่องของสิ่งที่มันจะมากระทบมากระตุ้นส่วนหัวเข่านี่ก็แน่นอน
ฮะ
เป็นเรื่องของข้อเสื่อม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วคุณเจเองก็อยากจะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยากจะให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันหายไป
You bet.
แล้วยังไงฮะคุณโสพลมาบอก
ครับ
He said, well, here, come and try BIM
อือฮึ
and see how it works. And he was very worried that, oh, maybe I might be allergic to BIM,
อืม
because you never know when you take something new. Say, okay, let's try this. And he sat with me to try to make sure, are you getting sick? No, I'm not getting sick. This is good stuff.
<laughs> อ่ะ
ครับเขาเพิ่มตรงนี้ก็คือหลังจากที่พอแนะนำเสร็จเนี่ยเรารู้ว่าบิมเนี่ยดีกับเราแต่จะดีกับเขาหรือเปล่าในฐานะของคนต่างชาติถึงแม้เราจะมี วิดีโอนะครับแต่นั้นก็เพิ่งคนเดียวแล้วคนนี้ล่ะเกิดเขาเป็นอะไรไป ไม่แย่เหรออะไรเงี้ย เขาก็อาจจะซื้อบิมด้วยความรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกันแล้วเห็นผมขยันขยัน
เกรงใจ
วันที่ผมเอาไปให้คุณเจที่บ้านผมบอกคุณเจคุณเคยกินงาไหมเคยคุณเคยแพ้หรือเปล่าเฮ้ยเอามาเหอะไม่เคยแพ้อะไรหรอกแน่ใจนะแน่เอาแก้วมาหนึ่ง ผมก็ ไม่กล้าให้เขากินเยอะแกะแคปซูลก่อนเทลงไปน้ำเอาน้ำคุณเจจิบช้อนหนึ่งก่อนดิช้อนหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเรานั่งคุยกันก่อน
อ๋อนี่ ทดลอง
นั่งคุยกัน แบบเป็นไรเปล่าอ๋อโอเค ไหนลองเอาอีกช้อนดิ อย่างเงี้ยฮะก็ให้เขาก็ทานจนหมดแล้วครับ ก็เริ่มจากวันละแคปซูลเดียว
อืม
เสร็จแล้วก็บอก โอเคคุณเจ ค่อยๆนะกลางคืนอีกแคปซูลเดียว แล้วก็ค่อยๆเขาเฮ้ยไม่ต้อง worry เพราะเขากินสมุนไพรไทย กินนี่นู่นนั่นอะไรมาเยอะแยะแล้วเขารู้ว่าเขาต้องดูแลยังไง
ครับ ครับ
ผมก็กลับมา
อ่ะ อ่าฮะ อย่างนี้เดี๋ยวผมให้อาจารย์พิเชษฐ์ช่วยตอบหน่อยฮะ ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เราออกแบบเนี่ยทุกชาติทุกภาษาทานได้นะฮะ ยืนยันกับเขาหน่อยได้ไหมฮะ
รู้สึกว่า คือเขาไม่มีการกีดกันในเรื่องเชื้อชาติ <laughs> มังคุดถึงแม้ว่าสีมันน้ำตาลที่เปลือก
อืม
มันก็ไม่รังเกียจคนผิวขาว
<laughs>
ก็เช่นเดียวกันก็
ครับ
มัน ร่างกายของคนเรามันภูมิคุ้มกันเหมือนกันทุกคนไม่เชื้อชาติอย่างไรก็แล้วแต่
นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเจก็มีความเชื่อเริ่มต้นก็คือ try ก่อน ทดลองก่อน
Oh,
how long
I've only been taking BIM for 3 or 4 months, but it's incredible. I tried the drugs from the drugstore and from the hospital.
อือฮะ
They would make me sleepy, or they would give me a headache.
อือฮะ
So it didn't really help with the allergy. BIM, I take it. Oh. <sighs>
โอ้โหนี่
I have no headache.
อือฮึ
I can see. I can watch the television and go, oh yeah, that's what it says.
อือฮึ
Ah, good. Now, this is just part of it, because when I go to play basketball, now it doesn't take me 5 days to recover. It still takes me 1 or 2 days, but I'm running around with 15, 16, 17, 18, 19, and 20. So I'm happy because I've got the energy. I come back very quickly. And just like other people have said, I feel good.
อ๋อ
I don't hurt. My knees don't hurt.
อ่าฮะ Now you believe it.
Oh, believe for sure.
<laughs> อ่ะง่ายๆนะครับก็คือคุณเจเนี่ยก็คือเชื่อนะครับแล้วก็ อาการเหล่านั้นก็หายไปนะครับอาการข้อเข่าแทนที่ว่าจะใช้เวลา 4-5 วันเหมือนเคยก็คือแค่วันหรือ2วันสามารถออกกำลังกายได้กับลูกๆหลานๆด้วยไซนัสตรงนั้นก็หายไออาการแพ้ อาการพร่ามัวของตาก็หายไปอาจารย์ช่วยตอบหน่อยนะครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นหลายๆอย่างพร้อมๆกันอะไรมันจะเริ่มดีก่อน
น่าจะเป็นอาการภูมิแพ้ดีก่อน เพราะว่า
allergy นะฮะ
ภูมิแพ้ค่ะ allergy will be best first, yeah. And <laughs> I wonder why did you believe คุณโสพล that this BIM can help you?
คืออาจารย์ถามว่าทำไมคุณเจถึงเชื่อคุณโสพลว่าบิมเนี่ยจะช่วยได้
Well, there were two reasons. One, because we had a good relationship. I trusted him.
อือฮึ
But two, my allergies were so bad, I needed something to work. So here's somebody I trust, and he says it's going to help. I need something to work. I want it right away.
เออ
Ask him. He said, yeah, next week. No, today.
อ่าฮะ
Try to give it to me today.
อันดับแรกก็คือด้วยความที่เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันนะครับสองก็คือเนี่ยสาเหตุที่เชื่อคืออะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่จะทำให้เขารู้สึกหายใจโล่งแล้วก็ดีขึ้นแล้วก็ทดลองเลยใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็คือว่าเนื่องจากแคปซูลเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันใช่ไหมฮะการแพ้นี่ก็คือการแพ้ภูมิใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปปรับให้ภูมิอยู่ในระดับปกติได้อาการทุกอย่างก็จะหายไป ส่วนเรื่องข้อนี่มันก็เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันส่วนหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ว่ามันเกิดการอักเสบถ้ามีการอักเสบเมื่อไหร่ก็มีเม็ดเลือดขาวไป เม็ดเลือดขาวก็จะหลั่งสารที่เกี่ยวข้องกับภูมิคุ้มกันออกมาที่ทำให้เกิดอาการอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะตามมาหายไปด้วยนะฮะ
ครับ อืม ทุกวันนี้ today you will beam every day
Definitely.
อ๋อ
Definitely. I ran out for a couple of days and I was still feeling good. But after some days, it started to go. I said, no, no, I have to have some more. And now I'm back on BIM
<laughs> อือฮึ
every day, and I feel great.
อืมนะครับทุกวันนี้ก็ยังบิมอยู่นะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าวันไหนมันวีคใช่ไหมฮะก็เติมเข้าไปได้ใช่ไหมอาจารย์ตรงนี้ช่วยได้ไหมครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีโรครู้สึกร่างกายอ่อนเพลียรู้สึกว่าเหมือนกับ ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวแต่บอกตอบไม่ได้ว่าจะเป็นโรคไหม
คือจริงๆ ถ้าจะบอกว่าช่วยได้ทุกเรื่อง มันรู้สึกว่าจะโม้เกินไป
ครับ
ถ้าหากว่าแล้วไม่อธิบายเพิ่มเติมว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
อืมอืม
แล้วถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้ว โรคทั้งหลายแหล่มันจะไม่มาหาเรา นะหรือเราจะสามารถขจัดโรคทั้งหลายแหล่ได้ด้วย
อืม
แล้วด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลด้วยผลิตภัณฑ์สูตรพิเศษ
อืม
ที่ทำเพื่อจะตอบรับกับอาการที่ไม่สมดุลนั้นๆนะครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ บิมสูตรที่คุณเจใช้อยู่เนี่ย
ครับ
วันละ2แคปซูลเท่านั้นแหละครับ ก็ช่วยทำให้เขาสบายนะมีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็คุณเจจะมีปัญหาเนี่ยถ้าอยู่ถึง100 ปีแล้วจะไปเล่นบาสเกตบอลกับใคร
วันนี้คุณเจ
กับผมครับอาจารย์
กล้า you believe that and you can tell anybody what about the
This was one of the reasons that I was so happy to be invited
อือฮึ
to come and actually talk and let anybody either see me or hear me,
อือฮึ
because my results were so good,
อืม อืม
I want to make sure other people can have similar results. I want them to feel good. And BIM makes me feel good, so I feel no problem suggesting to anybody to go ahead and try it.
ครับ อือฮึครับตอนนี้
Well, Jay, it make us feel good that BIM make you feel good. Okay.
<laughs> ก็คือจากผลนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าจากประสบการณ์โดยตรงเนี่ยแหละครับ เราจึงได้เรียนเชิญแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์เหล่านี้มาแบ่งปันกันนะครับ ขอบพระคุณมากครับคุณโสพลครับ ขอบคุณคุณเจครับ Thank you very much.
Operation bim หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูง จากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation bim ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ